สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้อยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์นะคะ เราได้ มีลูกค้าแวะเข้ามา service เช็คลมยาง ก็เลยขอสัมภาษณ์นิดนึงเพราะว่าลูกค้าใช้ตัวล้อคอสมิทแล้วก็ยางตัว Zestino นะคะ ตัวนี้ก็เลยอยากสัมภาษณ์เรื่องยางนิดนึงค่ะ ว่ายางใช้งานเป็นยังไงบ้าง แชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะคะ
ครับผมจากจากที่เคยใช้มานะครับ ยาง ตัวนี้ก็รู้สึกว่าการวิ่งก็นิ่มนิ่มดีครับ เกาะถนนดี แล้วก็เสียง เสียงแทบจะไม่มีเลยครับ
โอเค แล้วก็
เสียงหอนก็ไม่มี
ค่ะ ความเร็วขับเร็วๆเป็นไงบ้างคะ
ก็นิ่งครับ ขับในความเร็วนิ่งมาก
ค่ะ ตัวนี้เวลาลูกค้าขับเร็วแล้วเบรกกระชั้นชิดอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของเกาะ
ใช้ดีครับ อ๋อการเกาะถนนดีเยี่ยมครับผม
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ใช้ยาง Zestino นะคะ เปลี่ยนไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ลูกค้าได้วิ่งทางไกล เราเลยขอให้ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ก็ฝากลูกค้าท่านใดที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางก็ดูที่เพจรีวิวที่ร้านเราได้อีกทีหนึ่งมีอะไรก็สอบถามเข้ามา วันนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ